สวัสดีครับมาประกอบผมเว็บเกมเมอร์นะสาเหตุว่าทำไมผมมาถ่ายแบบนี้ครับ นี่ ผมได้สั่ง เอ่อย่ามาสั่งของอย่างนึงเออแสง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 เดี๋ยวแสบตาเดี๋ยวแสบตา เพราะว่าอะไรไปข้างนอกดีกว่าเยอะอีก โอเค คือย่ามาสั่งของอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเอ่ออะไรที่ถูพื้นสี่อันแต่ว่าย่าให้มาอันหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ครับ นี่นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรูปร่างชัดเจนไหมในกล้อง ในกล่องครับมา เดี๋ยวให้ดูชัดเจนเลยนะ นี่ครับเป็นอันนี้ครับ โอเคเป็นกล่องแบบนี้ แล้วมันจะประกอบได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องประกอบเอาเองนะเนี่ย ไม่ต้องการให้พ่อแม่ประกอบให้หรอกเพราะว่า นั่นเดี๋ยวเขาเรียกว่าไม่ช่วยพ่อแม่อีกต้องประกอบเอง แบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ประกอบไม่ได้หรอ อ๋อ อ๋อรู้แล้ว อันนี้เลย อืม อ๋อ ประกอบแบบนี้เองเหรอ อุ้ย สงสัยคงจะไม่แข็งแรงนะครับ มันเลยหลุด โอเค ลืมแปะนั่น อุ้ย หมุนก่อนนะหมุน หมุน หมุน หมุนครับ หมุนก่อน โอเค สุดแล้วนะ อืม มีสองอันเลยเหรอ โอเค น่าจะนานอยู่นะ ค่อยมาประกอบอันนี้นะกันนะ อันเนี้ย อันนี้เดี๋ยวค่อยมาประกอบแล้วกันนะ อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยประกอบ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค ก่อนจะประกอบได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ